สวัสดีครับคาวีเลยครับ คนทำสวนทุเรียนครับเพื่อนพี่ครับ นี่ครับไก่ที่สั่งมาครับมาแล้วครับ ตอนนี้มาถึงแล้วครับ ถึงเมื่อคืนครับ นี่ครับ แต่ก็ไม่รู้เป็นพันธุ์อะไรมั่งครับ ผสมมั่วอะไรครับ เพื่อนพี่ใครที่รู้จักครับคอมเมนต์บอกหน่อยครับ เป็นไก่พันธุ์อะไรครับ แดงมั่งครับ ขาวมั่งครับ คนไหนที่เคยเลี้ยงไก่ครับเพื่อนพี่ครับคอมเมนต์บอกอีกทีครับ นี่ครับ สีนี้ก็มีครับ แล้วสีนู้นก็มีครับนู่นครับ นั่นครับ สีนี้ก็มีครับเพื่อนพี่ครับ ถ้าใครรู้จัก ไก่ครับคอมเมนต์บอกอีกทีครับว่าเป็นพันธุ์อะไรครับ ถึงมาถึงเมื่อคืนครับ หกสิบตัวครับ รวมถ้าทั้งหมดครับ ตอนนี้ได้ร้อยตัวแล้วครับ แต่เขาบอกว่าลาวขนาดนี้ครับ สี่กว้างสี่เมตรครับ ยาวแปดเมตรครับ ยังใส่ไก่ได้อีกร้อยตัวครับ นี่ครับเพื่อนพี่ครับ ยังใส่ไก่ได้อีกร้อยตัวครับ เป็นสองร้อยตัวครับ ก็เลยจะมาเอามาอีกครับ เพราะว่ายังน้อยไปครับ ดูครับ ไม่รู้พันธุ์อะไรมั่งครับ ผสมมั่วเลยครับ สีขาวก็มีครับนะครับ เพื่อนพี่ครับ สีขาวเยอะครับ แล้วก็ ออกสี จะดำไม่ดำ ก็เยอะครับ ก็เลยมาถ่ายเพื่อนพี่ได้ดูได้ชมนะครับ เผื่อเพื่อนพี่ไปทำเป็นตัวอย่างครับ ตอนนี้ผมทดลองเลี้ยงแล้วครับ เพื่อนพี่ครับ เพื่อจะเป็น เศรษฐกิจพอเพียงได้ครับ ดูครับ ผมทำสวนทุเรียนด้วยครับ แล้วก็เลี้ยงไก่ไปด้วยครับ เพื่อจะเป็นรายได้เสริมครับ แต่ไม่รู้จะเสริมหรือจะขาดทุนครับ เดี๋ยวถ้านั่นยังไง เดี๋ยวผมถ่ายเพื่อนพี่ได้ดูได้ชมแล้วครับ
ลุงเขาไม่ให้เล่า
ดูครับ
เขาไม่ให้พูดขาดทุนลุงพูดทำไม
เขากำลังฝึกเลี้ยงอยู่ครับ นี่ครับอาหารครับ ไม่ตะแคงกันหรอกหืมหืม ดูครับไม่มีโศกมีเศร้าครับแต่ไก่สี่วันแล้วครับกว่าจะมาถึงครับ ครับเปิ้ลบี้ครับ ทำล้าวครับ กว้างสี่เมตรครับ ยาวแปดเมตรครับเขาบอกให้ใส่ไก่ได้สองร้อยตัวครับเพื่อนพี่ครับเป็นความรู้นะครับเพื่อนพี่ครับ เพื่อนพี่จะไปทำเกิดถ้าหากว่าคิดจะเลี้ยงแบบคาวีแล้วครับ เอาไปทำได้ครับ